นะครับปิจนันท์นะครับ ก็จะได้เดินทางมาถึง ซึ่งวันนี้ทางท่านชาญยุทธ เฮงตระกูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เมื่อคำสั่งล่าสุดนี้นะครับสำหรับท่านใดที่จะ
ท่านอนาคตผู้ว่า จังหวัดชลบุรีนะพี่เนาะ
ในน้ำจิตไมตรีของทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงในวันนี้
ครับผมเหลือวิดีโอห้าวิครับวิดีโอ เอาละครับ โทษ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  ครับครับครับ เดี๋ยวนะครับ วิดีโอครับห้าวิครับวิดีโอ วิดีโอครับ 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 ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครับวิดีโอครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ โอ้ย ทำงานก่อน
ที่นี่แล้วก็มีความคุ้นเคยกับพวกเรา ตอนเลี้ยงส่งเราก็เลี้ยงกันที่เนี่ย แกกลับมาเราก็ต้องเลี้ยงรับ หลายท่านที่รับโทรศัพท์ผมก็ ปลื้มปิติยินดีนะครับ แล้วก็รับปากว่าจะมาร่วม รับประทานอาหารให้ท่านเกิดความอบอุ่น นะครับไม่เสียเวลาครับขอเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีของเรานะครับปวิทย์ที่น่ารักของเราครับ อดภูมิใจไม่ได้ครับดีใจแล้วก็ อย่างน้อยก็เป็นคนหนึ่งก็ร่วมสนับสนุนท่านนะครับในอาชีพรับราชการมา โดยตลอด ว่า ท่านสุจริตปัจฉิมนันนะฮะจำได้ปัจฉิมนัน ก็ปลัดกระทรวงมหาดไทย ถ้าปิจนันจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยอีกคนน่าจะเป็นไปได้ ไปอย่าเป็นนานเลยครับรองผู้ว่าสักสองปีก็พอแล้วขึ้นเป็นผู้ว่าเลยพวกเราเห็นด้วยไหมครับ อ่ะพวกเรามาฟังความในใจของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดป้ายแดงนะครับ
นะครับกับครอบครัวของท่านนะครับ ในส่วนตัวของครอบครัวผมกับครอบครัวพี่ชาญยุทธเนี่ยนะครับเรามีความสนิทสนมคุ้นเคยกันมานานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในวันนี้นะครับถือว่า เป็นน้ำใจของพี่ชาญยุทธที่มีกับน้องชายคนนี้นะครับ และกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ หนึ่งปีเต็มพอดีเลยนะครับเพราะว่าในวันผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ตรงกับ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาปีห้าร้อยสองข้าวผมที่ร้านนี้นะนะครับ ในเดือนมีนาของปีที่แล้วนะครับ ห้าสิบเจ็ดในในตำแหน่งปลัดอำเภอบางละมุงนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็โอนย้ายไปเป็นนักอำเภอที่บางละมุงตั้งแต่นะครับ ผมจำได้นะครับผมย้ายจากปลัดอำเภอศรีราชา มาอยู่บางละมุงได้ประมาณ สามสี่ เดือนผมก็ติดติด
หนึ่งยิ้มหวาน
เดี๋ยวขอกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ โอเค